กินน้ำโคกเนาะ แล้วก็กลัวไอ อาบแก้วน้ำไปไหนละคะนู่นมา มาเด้อจ้ากินข้าวกับยายแล้วจ้าเด้อ มีอะไรกินมีไข่พะโล้นะคะ ไข่พะโล้แล้วก็แกงอ่อมนะคะ ซื้อมาจากตลาดนะคะแกงถุงนะคะคุณตาไปซื้อมานะคะแกงอ่อม กินยังไงข้าวสวยกับแกงอ่อมชิมดูก่อน จืดมาก <laughs> มามามา
เติมมา
ฮะ
เติมเอาเลยเนาะ
เติมเลยเติมยังไงกินไข่พะโล้อยู่แหละชอบแล้วอันนี้เท่าไหร่เนี่ยปะ
สี่สิบ
สี่สิบ วิมันเยอะจังเลยอ่ะของใครเนี่ย
ของอันนั้นละ ชื่อดำละ
ของไอ้ดำเหรอมืดเหรอ
อืม
โอ้ยมันให้เฉยๆมั้งเนี่ย
ยายเหรอใคร
อืม ได้กำไรไหมยายจ๋าดูดิสี่สิบบาทพี่น้องโอ้โหเยอะแยะเลย
หมู่วัวมาแล้วก็เลยเฝ้าเมื่อ
บอก โอ้แกกลัวเหรอ
แล้วก็เลยเฝ้าขายเฝ้าเบิด
เรื่องของแกบะ ของแกมีอะไรบ้างอ่ะแกงเผ็ดมีไหม
ไม่มี
มีอะไรบ้าง
หมูมะเขือ
หืม ลาบหมู เหรอ อะไร
ว่าผัดเนียงดอก
ทำไมไม่เอาผัด
นี่บะเขือนะบ่มัก มักขะแยงบ่ นี่หยัง
โอ้ ผัดแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือ
น้ำเหลืองๆน่ะ
แกงเผ็ด
อืมเจียงเผ็ด
แกงเผ็ดหมู
ก็เลยว่าโอ้ ชื่อออมกินผัก
มันยุง
นี่
อืม
นี่ใหญ่
อืม อ๋อ
เป็นหยังเป็นหยัง
เดี๋ยวกินแล้วเสร็จเร็วๆจะได้ไป ไม่ได้แค่นี้จะได้ไปดูคลิปน้องหญิง อืมเคี้ยวได้เหรอนะ <laughs>
ความพยายาม
เคี้ยวดังกรุบๆเลย อืม
ยำไปยำมายำเขียวอยู่ของอยู่
เออฟันร่วงไม่รู้เลย <laughs> รู้ตัวค่อยค่อยโดดค่อยเคยนะไปเคี้ยวถั่วนะสิง มันจะไปน้ำมันแข็งก็คายออกมาฟันพลอยนะที่มันหลุดอะนะปะที่มันบิ่นนี่นะ อืมก็เลยอืมว่าอย่างเงี้ยก็เลยยกถั่วให้ไอ้ไอ้น้อยมันเลย ลองอร่อยอะถั่วถั่วลิสงที่ปอกเปลือกขาวๆนะ โอ้โห กรุบเลยอะ มามามาพี่น้องกินข้าวกับยาย ยุงเยอะเยอะ อือหือ เออเพิ่นเอาอะไรมาให้อีกแล้วนะตายเบียดอะ ใส่ไปเด้อเพิ่นบอก ถุงที่แล้วก็ยังไม่ยอมใส่บ่ถุงใส่อยู่ครึ่งนึงวะอสมนะ
ไม่ใช่ลิ้มวัน
ใส่อีกปลาใส่ทุกอันเลยที่มีน้ำน่ะที่เจ้าขังน้ำน่ะเออปลาปลาไปไหนละไอ้อ่าง
อันนี้
นี่บอก หรือหมากิน
โอ้ปลากระเดือด
สงสารว่ามันเลี้ยงหรอกเสียหายหมด
ให้มันตายเหรอ
แต่ตายมันก็ต้องลอยขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
ให้มันจะไม่ตายเหรอ หนีน้ำ ลงบ่ทันขึ้นบ่ทัน ก็ตายเหรอ
เดี๋ยวทำน้ำพริกผัดไปกินดีกว่าเนาะ กินไหมพริกผัด
เห็นไหม
แช่ตู้เย็นไว้ ประหยัดดี มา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  หืมกล้องทำไมเป็นสีนี้เนาะ ใช่หมดแล้วตา
บ่ปานใด
<laughs> บอกปันได มันก็สู้ตัวเองทำไม่ได้เนาะ
กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
เหรอ
กินแล้วก็นอนเนาะ
มันจืดไหมป้า
เดี๋ยวดิ
ป้าไม่เอาน้ำใส่น้ำปลาใส่
เปิดใจเข่าเลย
แกงอ่อมเขาต้องทำให้เข้มข้นกว่านี้นะปะนะ เพราะว่าเจ้าเดิมเนี่ยเพราะรสชาติมันเหมือนเดิมเลยจืด
เจ้าอาหารอีสานนั่นนะ ข้างปลาเผา
ๆเหรอ ในเรื่อง แกประหยัดปลาร้าเหรอ อืม ยุงเหรอ อืม ป้าตัว ไข่พะโล้ทำไมให้เยอะแท้พะโล้ สี่สิบบาทไปซื้อกับแกนอย่างนั้นน่ะ ก็รสชาติก็ใช้ได้อยู่ เนาะ
ที่อยากว่าห้าสิบบ่วะ เลยตัก เลยถามจักบาทสี่สิบ ของพ่อใหญ่น่ะบ่เอา ไข่เหรอ
สี่สิบคือกัน แกจะได้กำไรไหมหมูโลละร้อยสองร้อยสามร้อย หมูสามชั้นโลเท่าไหร่แล้วจะว่า
หมูมันถือแล้ว
ฮะ
หมูถือแล้ว
จริงเหรอ โลเท่าไหร่ อืม
อร่อยนี่บ่อร่อยกว่า
ใช่เหรอ แล้วข่าวมันไหนว่ามันหมูรส อืมลุง โอเคค่ะ อืม โอ้โทรศัพท์ทำเป็นสีนี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ